เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อัปเดตกันต่อเนื่องสำหรับโรงงานน้ำตาลทยอยแจ้งวันปิดหีบอ้อยปีผลิต หกเจ็ดทับหกแปด ล่าสุดโรงงานน้ำตาลกว่า สี่สิบ แห่งจากทั้งหมด ห้าสิบแปด แห่ง หลายโรงงานมีฝนตกในพื้นที่แหล่งอ้อยมีการเลื่อนวันปิดหีบนะคะ รายละเอียดวันที่และเวลาหยุดรับแจ้งคิวและวันปิดหีบสามารถสอบถามได้จากโรงงานน้ำตาลที่พี่น้องเกษตรกรส่งอ้อยได้โดยตรงนะคะ กรณีที่ชาวไร่อ้อยคำนวณเวลาแล้วว่าจะมีอ้อยตัดไม่หมดให้ติดต่อนักเกษตรหรือนักส่งเสริมของโรงงานน้ำตาลที่ดูแลเพื่อวางแผนการตัดอ้อยให้หมดก่อนโรงงานปิดหีบวันสุดท้ายของการรับแจ้งคิว ตรวจสอบสภาพรถบรรทุก เตรียมรถบรรทุกสำรอง หากรถออกจากไร่แล้วเสียระหว่างทาง ต้องหาทางเคลียร์อ้อยมาส่งให้ทันนะคะมาอัปเดตสรุปวันปิดหีบอ้อยปีผลิต หกเจ็ดทับหกแปด เป็นข้อมูลณวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ล่าสุดมีการแจ้งปิดหีบแล้วทั้งหมดนะคะ โรงงานน้ำตาล สี่สิบ แห่งจาก ห้าสิบแปด แห่ง เริ่มกันที่ หนึ่ง ไทยรุ่งเรืองกุสุมาน สกลนครแจ้งปิดหีบ สิบแปด กุมภาพันธ์ สอง ทีเอ็นท่าหลวงลพบุรี แจ้งปิดหีบ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์สาม สาเรืองมุกดาหาร แจ้งปิดหีบ สี่ มีนาคม สี่ สุพรรณบุรี สามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี แจ้งปิดหีบ เจ็ด มีนาคม ห้า ลีพายชัยมงคลอู่ทอง สุพรรณบุรี แจ้งปิดหีบ เจ็ด มีนาคม หก มิตรอำนาจเจริญ อำนาจเจริญนะคะ แจ้งปิดหีบ แปด มีนาคม เจ็ด กำแพงเพชร ปากดง จังหวัดกำแพงเพชร แจ้งปิดหีบ แปด มีนาคม แปด มิตรภูเวียง ขอนแก่นแจ้งปิดหีบ สิบ มีนาคม เก้า ทิพย์สุโขทัย จังหวัดสุโขทัย แจ้งปิดหีบ สิบ มีนาคม สิบ เริ่มอุดม อุดรธานี แจ้งปิดหีบ สิบ มีนาคม สิบเอ็ด เกษตรผล อุดรธานี แจ้งปิดหีบ สิบ มีนาคม สิบสอง เกษตรสมบูรณ์ ชัยภูมิ แจ้งปิดหีบ สิบ มีนาคม สิบสาม ขอนแก่น สอง วังสะพุง จังหวัดเลย แจ้งปิดหีบ สิบเอ็ด มีนาคม สิบสี่ ทิพย์กำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ แจ้งปิดหีบ สิบเอ็ด มีนาคม สิบห้า มิตรกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ แจ้งปิดหีบ สิบสอง มีนาคม สิบหก น้ำตาลสิงห์บุรี จังหวัดกาฬสินธุ์ แจ้งปิดหีบ สิบสอง มีนาคม สิบเจ็ด น้ำตาลอีสาน จังหวัดกาฬสินธุ์ แจ้งปิดหีบ สิบสอง มีนาคม สิบแปด สระบุรี สอง สะโบด ลพบุรี แจ้งปิดหีบ สิบสอง มีนาคม สิบเก้า นครเพชร จังหวัดกำแพงเพชร แจ้งปิดหีบ สิบสาม มีนาคม ยี่สิบ ขอนแก่น หนึ่ง น้ำพอง จังหวัดขอนแก่น แจ้งปิดหีบ สิบสาม มีนาคม ยี่สิบเอ็ด น้ำตาลสีคิ้ว คอนบุรี สอง นครราชสีมา แจ้งปิดหีบ สิบสี่ มีนาคม ยี่สิบสอง รวมผลเกษตรไทย สาม นครสวรรค์ แจ้งปิดหีบ สิบห้า มีนาคม ยี่สิบสาม สระบุรี หนึ่ง วังม่วง สระบุรี แจ้งปิดหีบ สิบห้า มีนาคม ยี่สิบสี่ น้ำตาลพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก แจ้งปิดหีบ สิบห้า มีนาคม ยี่สิบห้า มิตรภูหลวง จังหวัดเลย แจ้งปิดหีบ สิบห้า มีนาคม ยี่สิบหก เอราวัณหนองบัวลำพู แจ้งปิดหีบ สิบหก มีนาคม ยี่สิบเจ็ด ไทยรุ่งเรืองบ้านไร่ อุทัยธานี แจ้งปิดหีบ สิบแปด มีนาคม ยี่สิบแปด นิวกรุงไทยกาญจนบุรี แจ้งปิดหีบ สิบแปด มีนาคม ยี่สิบเก้า วังคณาย มหาวัง มหาสารคาม แจ้งปิดหีบ สิบแปด มีนาคม สามสิบ มิตรเกษตรหนึ่ง กาญจนบุรี แจ้งปิดหีบ สิบแปด มีนาคม สามสิบเอ็ด ตะวันออกหนึ่ง วัฒนานครสระแก้วนะคะ แจ้งปิดหีบ สิบแปด มีนาคม สามสิบสอง เกษตรไทย หนองโพ นครสวรรค์ แจ้งปิดหีบ สิบเก้า มีนาคม สามสิบสาม นะคะ ตะวันออกสอง วังสมบูรณ์สระแก้ว แจ้งปิดหีบ ยี่สิบ มีนาคม สามสิบสี่ น้ำตาลท่ามะกากาญจนบุรี แจ้งปิดหีบ ยี่สิบ มีนาคม สามสิบห้า ไทยอุดร จังหวัดอุดรธานี แจ้งปิดหีบ ยี่สิบ มีนาคม สามสิบหก ระยองสอง ชัยภูมิ แจ้งปิดหีบ ยี่สิบ มีนาคม สามสิบเจ็ด คอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา แจ้งปิดหีบ ยี่สิบสอง มีนาคม สามสิบแปด อุตสาหกรรมโคราชพิมาย นครราชสีมานะคะ แจ้งปิดหีบ ยี่สิบห้า มีนาคม สามสิบเก้า อ่างเวียน แก้งสนามนาง นครราชสีมา แจ้งปิดหีบ ยี่สิบห้า มีนาคม และ สี่สิบ น้ำตาลสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ แจ้งปิดหีบ ยี่สิบห้า มีนาคมนะคะ โดยวันปิดหีบของแต่ละแห่งอาจเปลี่ยนแปลงได้นะคะ สามารถสอบถามได้จากโรงงานที่ท่านเป็นคู่สัญญาได้โดยตรงนะคะ อัปเดตโรงงานน้ำตาลทยอยแจ้งวันปิดหีบอ้อย ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกแปด ข้อมูลล่าสุดณวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด